ราะ เกลี้ยกล่อมได้แล้ว มาทำแบบนี้นะครับผลเสียก็จะตกอยู่กับใครนะครับพี่น้อง อยู่กับใคร คืออยู่กับบ่าวต้นนะครับพี่น้อง
คือทำร้ายเขาตั้งแต่เขายังมีชีวิต
ทำร้ายขนาด
ทำร้ายจิตใจเขาตั้งแต่เขามีชีวิต
เสียชีวิตแล้วก็ยังทำร้ายอยู่นะครับพี่น้อง
เสียชีวิตแล้วยัง คุณต้องคิดแล้วนะ
คุณก็ไม่มีอะไรกันแล้วนี่ใช่ไหมพี่น้อง
คุณก็เลิกลากันไปแล้ว
เลิกลากันไปแล้ว พอมาแล้วก็มาทำงานสำเร็จลุล่วงก็กลับพี่น้อง ก็กลับไปเลยนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าคนรักกันจริงๆนะพี่น้องเนาะรักกันจริงๆต้องรอเก็บกระดูกพรุ่งนี้ ไม่ได้บอก
แล้วแม่จะได้ทำ YouTube ต่อไหมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือเขาหมดแล้ว
อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือเขาหมดแล้วนะครับพี่น้อง
ทั้ง Gmail password ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยู่ในมือของเขาหมด
ไม่รู้เขาพูดท่าไหนนะครับก็บอกว่า โทรศัพท์มันหายไปแล้วนะครับกับคำพูดคำนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นมันหายไปแล้ว
ตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็น โทรศัพท์จะอยู่หรือไม่อยู่มันก็ไม่ใช่ประเด็นแล้วนะแต่ว่า พูดถึง วันนี้ที่แม่ออกมาพูดแบบนี้
ครับที่ออกมาพูดอย่างนี้นะครับพี่น้องเนาะ
มันก็เพราะคนนี้แหละ
ไม่ใช่ว่าการข่มขู่อะไรทั้งสิ้นหรอกพี่น้องค
เป็นการเกลี้ยกล่อมมากืกว่า
อการเกลี้ยกล่อมแม่ต้องพูดแบบนี้นะ ต้องพูดแบบนี้นะเรื่องมันจึงจะจบ
สวัสดีครับผม
ให้ ต้นนี่ไป
<coughs>
สู่ภพภูมิที่ดีไปสู่สุคติแบบนี้นะพี่น้องคือการเกลี้ยกล่อมนะครับ
เรา ก็มารู้เรื่องล่าสุดนะครับก็ตกใจมากนะครับ
แต่ผลมันออกมา
กลับ
มันคืออะไร
ลองฟัง
ทำร้ายอ่ะทำร้ายเขา
มันทำร้ายนะครับพี่น้อง
ช่างตั้ม กับคุณพอลลี่นะครับที่
การทำร้ายบ่าวต้นโดยตรงเลยนะครับ
ไป ส่งดวงวิญญาณนะครับ
FC ก็ให้ใจมานะครับพี่น้อง
แล้วมาเจอ
ก็ช่วยกันทุกคนเนาะ
แล้วผมมีประเด็นพูดเพราะว่าผมก็ดู
ช่วยกัน นะครับ FC
ช่วงที่
แต่มันไม่ได้มาเขาไม่ได้มาช่วยอะไร
ช่างตั้มแล้วก็
มาช่วยอะไรมาทำสิ่งนี้แล้วก็กลับนะครับ
น้องนาทีเนี่ยถ่ายผู้หญิงคนนี้
อย่างมากก็ถือรูปนะครับพี่น้องเนาะถือรูป
ที่ร้องไห้น้ำตาแตก
นะครับ FC
นะครับ พอมาฟังนี้เจ็บปวดมากครับ
นะครับพี่น้อง
สะเทือนทั้งพอตอค่ะ
เบิร์ดนะครับพี่น้องเลย เจ็บไปตามๆกันพี่น้องนะครับพี่
สุดไฟก็ถือว่าหนักอยู่เลย
หนักหน่วง
หนักกับการเสียความรู้สึกนะ
โอ้ย
แล้วผมจะพูดในมุม
ช่างตั้มนะเหยียบแล้วเหยียบอีกอยู่มื้อนี้มื้อนี้หอดไว้เด้เออ
ผม
<laughs> อย่าฝ่ามาเว้าได้ไหมเออ
เข้าข่อยพละทั้งที่ดินพี่น้องเอ
<laughs>
อ
ข่าวเกือบสุดนะพี่น้อง
เออ
ตอนแรกล่ะ เรารู้แล้วว่ามีการ ทำคลิปออกมา แต่เรายังไม่ได้เข้าไปดูณตอนนั้นเรายังอยู่ที่นู่นนะ
ครับผม
เราก็เลยไม่รู้เรื่องราวดี
เพราะเราไม่ได้ไปดู
แต่เราก็ได้ถามเราก็ได้สอบถามกับคุณแม่ว่า แม่ทำไม พี่สลักกับพี่นาทีก็ได้ถามเนาะว่าทำไมจะต้องมาทำแบบนี้เขาบอกเขาอยากแค่อยากให้มันจบ
อยากให้มันจบ
นะแต่เรายังไม่ได้เข้าไปดูในคลิปไงว่าพูดอะไรบ้างไงทีนี้พอมาระหว่างทาง พอเข้าไปดู
ไม่
โอ้
ก็พากันพูดแบบนี้ถ้าทำแบบนี้มันไม่จบ มันไม่จบทัวร์จะลงแม่
เออพูดกับแม่อยู่ว่า อืม
ทัวร์จะลงแม่แล้วก็ลงบ่าวต้นนะครับพี่
โอ้ยเวรกรรมอะไรเนาะบ่าวต้นเอ้ย
คนที่ ทำเรื่องนี้เขาก็
บ่าวต้นจะไปสงบไปเนี่ย
กลับเปิด
โอ้เขาก็เปิดตลาดนะตัวเนาะทำงานสำเร็จแล้วเขาจะอยู่เอาอย่างอยู่เอาโล่สิ
เขาทำสำเร็จแล้วเขาก็เปิด รีบ
เออ นี่อยากเมื่อก้นก็ห่อทานอีกนะครับพี่
อืม อยากจะกลับตั้ง
พอพูดถึงตรงนี้นะครับ ผมนึกถึงที่มีคลิป นางอยู่ใต้หน้ากากเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่พอใจเขาจะทำให้คนตายที่เขาขู่น่ะ ที่เขาขู่นะครับว่าจะทำให้คนตายเรียกว่าไม่อยู่ไม่สงบสุข จำได้ไหมครับใครจำได้กดหนึ่งครับ และไม่คิดว่าเขาทำสำเร็จครับ แต่ นะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาพบกับอาจารย์อีกเนาะนะครับ เดี๋ยวมีประเด็นคุยหลายเรื่องครับผมตกใจมากนะครับผมทานข้าวเสร็จไปดูเจ้าปู่ แล้วไปได้ยินเจ้าปู่เปิดเทป แล้วมา ตอนแรกเนี่ย เมื่อกี้ก็ดูจาก คนที่เขาเดินทางไปคือช่างตั้มกับคุณวลีพึ่งมาถึงบ้าน ก่อนนี้ มีภาพของน้องนาที ที่เขาส่งมาทางชุมชนนะครับแล้วก็เขียนข้อความว่าเหมือนอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ย ทุกคนก็ไปตอบว่ารอฟังครับรอฟังค่ะ เราก็คิดว่าเอ๊ะมีประเด็นอะไรหรือเปล่า มีประเด็นอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าน้องนาทียังไม่กล้าพูดนะครับ คงเสียใจเนาะน้องนาทีเนาะ นะครับ เอาเป็นว่าผมสรุปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง ภาพที่พวกเราติดตามชม นะครับน้องนาทีไปผมก็ยังพูดล่าสุดอยู่ตอนนั้นว่าน้องนาทีไปอันนี้ก็เกิดเรื่องแปลกอีกแล้วนะ จำได้ไหมครับ น้องนาทีไปเมื่อไหร่เกิดเรื่องแปลกที่ผมพูดถึงว่าน้องนาทีเนี่ยจู่ๆจะเดินเข้าบ้านแล้วมืด จะเดินเข้าบ้านแล้ว มือถือที่ถ่ายในบ้านเนี่ยมืดตึ๊บ มืด น้องนาทีถ่ายพยายามทำหลายครั้ง เบี่ยงมาทางถนนสว่าง พอถ่ายไปในบ้านมืด เบี่ยงมาในถนนสว่าง มันมีจุดหนึ่งที่ผมลงไปดูที่ก็ได้ครับ น้องนาทีเหมือนจะทดสอบว่าเนี่ยครับกล้องผมเนี่ย มา ทางถนนเนี่ยสว่างครับ แล้วครั้งที่สองที่น้องนาทีหันกล้องไปเนี่ย ตกใจเป็นหน้าของผู้หญิง เพราะมันมืดไง เป็นหน้าของผู้หญิงไม่รู้เป็นใคร ใครได้ดูแบบพร้อมผมเนี่ยเป็นใครผมไม่แน่ใจนะ ก็ยังมืดอยู่น้องนาทีก็หันมาใหม่ จนน้องนาทีต้องเรียกทุกคนมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกล้องเขาอ่ะ ก็ให้อาจารย์เสนให้ช่างตั้มมาด้วย ให้ช่างตั้ม ลองถ่ายดู มันสว่างครับ กล้องอาจารย์เสนมา ก็เห็นภาพในจอมืดน่ะมันสว่าง ยกเว้นน้องนาที ผมก็เลย ทุกคนก็บอกว่าน้องนาที น้องบ่าวต้นเนี่ยแกล้งน้องนาทีแน่ๆผมก็เลยมาคิดตอนนี้ว่ามันจะเกิดปัญหาหรือเปล่า เพราะน้องเขาพูดไม่ได้ มันก็แปลกนะ น้องนาทีอาจจะเตือนน้องนาที แต่อย่างว่าแหละสื่อสารในลักษณะสัญลักษณ์เฉยๆเขาไม่สามารถสื่อสารได้ อันนี้ผมก็พยายามคิดนะเพราะว่าแปลกดีเหมือนกับว่า ทุกอย่างมันจะต้องเกิดปัญหาในบ้านเขาแน่ คือจู่ๆมันก็เหมือนจะส่งสัญญาณบอกว่าแต่เราตีความไม่ได้นะ วันนี้น้องนาทีเดินเข้าไปและน้องนาทีพยายามถามน้องนาทีพยายามบอกน้องนาทีพยายามทักบอกหลายรอบมากใครดู เหมือนน้องนาทีจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งน้องนาทีเรียกน้องนาทีเรียกน้องบ่าวต้นบ่อยมากวันนี้แต่เงียบ ทุกอย่างเงียบ และ ที่ไฮไลท์มากครับยอมรับว่าผมไม่เคยรู้นะครับว่า บ่าวต้น มีแฟนอันนี้ผมไม่รู้นะ ได้รู้จาก จู่ๆครับจู่ๆน้องนาทีเดินเข้าไป ในกล้องน้องนาทีนะครับ ก็จะเห็นผู้หญิงสองคนเนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งปลอบประโลมอีกผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้ดังมากฮือฮือฮือ น้องนาทีก็ถ่ายน้องนาทีก็เลยอธิบายภาพว่าอ๋อนี่แหละครับผมนะฮะคนที่เป็นแก้วตาดวงใจคนที่บ่าวต้นรัก นะครับเราก็เพิ่งรู้อ๋อแสดงว่าเป็นแฟนผมก็ไม่รู้นะครับว่า แฟนเนี่ยหมายความว่าอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เพราะว่าทั้งที่ เราก็ไม่เคยรู้นะครับน้องนาทีก็พยายาม เดินอ้อมมาแล้วก็พยายามถ่ายหน้าชัดๆยิ่งร้องไห้ใหญ่เลย ยิ่งมีกล้องยิ่งร้องไห้ใหญ่ เราก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้น้องนาทีก็ ถ่ายไปอย่างอื่นเรื่อยๆน้องนาทีก็บอกน้องบ่าวต้นว่าน้องนาที ก็เราก็เรียกชื่อผู้หญิงคนนี้ว่ามาแล้วนะ ก็เงียบ <laughs> พวกเราก็กลัวว่ามันจะครับ น้องนาทีเดินไปเรียกบ่าวต้นบ่อยๆวันนี้เงียบกิ๊บ พร้อมกับภาพมืดตึ๊บเข้าบ้านครั้งแรก กล้องน้องนาทีมืดเลย แสดงเก่งมากครับ ผมก็เลยคิดว่าสงสัยน้องเขาไม่อยู่แล้วล่ะน้องบ่าวต้นคงไม่อยู่แล้วล่ะไม่แขวะ ไม่ด่า <laughs> ไม่ขาน พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยผมก็เลยย้อนไปว่าเป็นไปได้ไหมเนี่ย น้องเขาอาจจะมีความทุกข์ อาจจะรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมว่าน้องบ่าวต้นนี่มีพลังนะ เพิ่งมารู้อีกครั้งหนึ่งว่าผู้หญิงคนนี้เคยเลิกลากับบ่าวต้นไปแล้ว แล้วก็มี เหมือนเจ้าปู่วิเคราะห์ว่าเหมือนกับว่า นำเสียงของผู้หญิงคนนี้นะครับพูดจาเป็นกันเองกับ นางใต้หน้ากาก นะครับนางใต้หน้ากาก แล้วก็โอ้ พอรู้ทางไปทางมาแล้ว แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยบ่าวต้นอยู่ฝั่งนู้นตอนนั้นบ่าวต้นเนี่ยเขาจะไปช่วยฝั่งนู้นแน่นอนครับ บ่าวต้นเป็นคนจริงใจอยู่แล้วครับไม่ได้มีปัญหาว่าบ่าวต้นจะไปช่วยอะไรใครนะเพราะว่า ธรรมชาติของบ่าวต้นเมื่ออาจจะศรัทธาใครคนใดคนหนึ่งในเรื่องหนึ่งเรื่องใด ความเชื่อที่เห็นโดย แวบๆอาจจะเชื่อในตำแหน่งในอะไรก็อาจจะคิดว่าใคร มาทำเพื่อลุงพลก็ต้องรักผมเชื่อว่าอย่างนี้ แต่การก้าวไปครั้งนี้ทำให้บ่าวต้นคงเสียใจมาก นานนะครับที่บ่าวต้นจะพยายามที่จะแสดงตัวว่าอยู่ฝั่งลุงพลนะอีกครั้งหนึ่งนานมากนะครับตอนมันมีปัญหาเนี่ยตอนมีปัญหาเนี่ยผมก็ยังสงสารบ่าวต้นอยู่ตอนนั้น ว่าบ่าวต้นจะวางตัวยังไงวะเนี่ยเพราะว่าเราก็เห็นเขาไปกับคนนั้นบ่อยๆผมก็กลัวว่าบ่าวต้นจะวางตัวยังไงเพราะว่า ทุกคน แล้วก็บ่าวต้นก็ คือกลัวเกรงกลัวว่า เช่นจะไปรู้อะไรอะไรหรือเปล่าหรือเป็นกันเองวางแผนอะไรกันเอง ทีนี้ จะมาด่าคนนั้นก็ไม่กล้า ผมก็กลัวเลยนะตอนนั้นนะถ้าว่ามันมีคนหลายคนที่เริ่มออกจากลุงพลมีปัญหาเนี่ย แล้วก็มีการฝั่งนู้นก็ด่าลุงพลด่าลุงพลเลยทีนี้ภาพที่เราจำว่า บ่าวต้นและหลายคนเนี่ยไปกับคนนั้นผมก็ยังห่วงน้อง ผมก็ยังห่วงตอนนั้นเนี่ยจริงๆนะ คือผมคิดว่ามันเกิดสถานการณ์แบบนี้แล้วแย่แล้ว เช่น อิสระหนูนิดตอนนั้นอยู่ด้วยกัน ก็ไปปรากฏอยู่ตรงนั้น บ่าวต้นไปอะไรไปประจำเลย ผมก็เกือบไปฮะ ที่เขาจะมาฝั่งนี้เขาก็สวัสดีครับอาจารย์เดี๋ยวถ้าอาจารย์ถ้าพวกเรามีโครงการไปทางนู้นนะครับจะเรียนเชิญอาจารย์นะครับก็โชคดีเขาไม่มีโครงการมาทางสมุทรปราการโชคดีมาก ทีนี้พอมันมีปัญหาคนที่ออกไปด่าลุงพลใช่ไหมฮะสองคนแรกแล้วก็พ่วง คนคนนี้ไปอีกคนไม่มีผมเนี่ยนะฮะ ทีนี้มันเป็นบานปลายเลยบานปลายเลย แต่ว่าผมห่วงอยู่บ่าวต้น กับพี่อิสระ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีอาจารย์เสนไปด้วยนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์เสนเงียบไปช่วงหนึ่ง ผมว่าน่าจะมีลักษณะแบบนี้แหละพวกเราก็ห่วงนะ คนกันเองรู้จักกันทำไงดีวะเนี่ย แต่ค่อยๆเผยมานานๆ ต่อมาปุ๊บก็มีคลิปจากอาจารย์เสนในทำนอง มาทางลุงพลละ พี่อิสระ เริ่มจะมาแสดงตัวว่าอยู่ฝั่งลุงพลรักลุงพล ตอนนั้นอยู่กับหนูนิด แล้วบ่าวต้นนี่ยังไม่กล้าออกมายังไม่กล้าออกมาผมก็ยังกลัวว่า ทัวร์จะลงแกนะทัวร์จะลงแกเพราะว่าแกยังไม่เปิดเผยชัดเจน หลังๆมาแกก็เริ่มที่จะกล้าออกมา ใครคิดแบบอาจารย์ตอนนั้นเนี่ยกดหนึ่งนะครับ ผมห่วงแก นะฮะ เพราะว่าแกออกมาแล้วยัง ไม่ค่อยกล้ายังไม่ค่อยกล้าแล้วก็ต้องรู้ครับแล้วก็ ประเด็นต่างๆที่ทำให้ คน ไม่ติดตามแกมากขึ้นเรื่อยๆไม่ดูแกผมกลัวว่ามันจะเป็นผลอย่างนี้ผมว่า กำลังเกิด การ ไม่พอใจกับคนฝั่งนู้นแล้วก็คนที่ติดตามคนฝั่งนู้นไปเนี่ยถ้าไม่รีบเปิดตัวว่ายืนหนึ่งยืนหนึ่งเนี่ย มันจะมีปัญหา นะครับขอบคุณมากครับจริงๆนะ ดังนั้นผู้หญิงคนนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าคือใครนะรู้จักน้องนาทีเขาอธิบายในรูปนะครับซึ่ง ล่าสุดเนี่ย นะครับที่บอกว่า จู่ๆก็ได้ยินแว่วๆแต่ผมกลัวมากนะผมกลัวมากว่า มันจะเกิดดราม่าอะไร กับครอบครัวนี้ผมมี มันคิดไปก่อนน่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า คนที่โกรธ น้องบ่าวต้นเนี่ยตอนเขาเป็นมีชีวิตเนี่ย มันมีคนโกรธน้องบ่าวต้นแล้วน้องบ่าวต้นเริ่มกล้าที่จะพูดที่จะเปิดโปงเปิดอะไรเนี่ยทุกคนก็เรียกว่ามาด่าบ่าวต้น นะครับ แล้วพอบ่าวต้นเสียเนี่ยพวกนั้นก็เลยยังโกรธอยู่ นะยังโกรธอยู่นะครับ แล้วผมก็เลยมาเจอตรงนี้ว่ามีคนโทรไปขู่แม่สมมุตินะที่ว่าเนี่ยผมก็เลยเริ่มสงสารแม่แล้ว แล้วแม่จะอยู่ยังไงเพราะบ่าวต้นไม่อยู่แล้วใครจะรู้ว่าใคร มีตื้นลึกหนาบานยังไงใครจะบอกใครจะรู้ อย่าลืมนะครับว่าคนบางกลุ่มเนี่ยถ้าเป็นพวกเราเนี่ยต่อให้ไม่ชอบ ก็ไม่บุก ไปหาหรือเพื่อจะทำอย่างหนึ่งอย่างใดไม่มีผมกลัวว่าถ้ามันเป็นปัญหาต่อแล้วไม่จบเนี่ย คนพวกนี้ มันจะโผล่ไปหา โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งรู้ที่ไปที่มาหมด ผมกลัวแบบนี้ ดังนั้น เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ ขอ FC ลุงพลพวกเราเนาะอย่าไปโกรธคุณแม่นะครับ ผมว่า คุณแม่ไม่สามารถต่อรองใครได้ปัญหาที่ว่าเนี่ย มันแย่นิดนึงคือ มันมีคน สามารถรู้ มือถือรู้รหัสการเงินรู้รหัสYouTube หมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาไปหมดแล้ว เมื่อกี้เห็น พี่ตั้มบอกว่าเขาเอาไปหมดแล้ว อ้าวแล้วยังไงอ่ะแล้วช่องหมอต้นจะอยู่ยังไง แล้วบัญชีล่ะ มันก็เลยอ้าวเจ็บปวดแล้วทีนี้ แย่แล้ว อันนี้ผมยังไม่รู้นะครับเห็นบ่าวต้น เห็นช่างตั้มมาเห็นช่างตั้มนะเมื่อกี้ขอไปนะถ้าผมพูดผิดนะเห็นช่างตั้มเขาพูดเมื่อกี้ว่าเขาเอาไปหมดแล้วแล้วก็เห็นแม่บอกว่า โทรศัพท์ก็หาย รหัสก็รู้ แล้วการเป็นช่องของน้องเขาล่ะ นะครับมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ แล้วน้องบ่าวต้น ถ้ารับรู้ได้เนี่ยจะรู้สึกยังไง มันเหมือนกับคนคนนั้นบอกว่าจะทำให้ ที่เขาขู่คนตายว่าจะทำให้ไม่มีความสุข นะครับ โอ้ย แล้วพอฟังเจ้าปู่พอฟังช่างตั้มเนี่ยทำให้รู้ว่าโอ้ย แย่แล้ว แต่เมื่อมันเป็นไปได้แล้วเขาพยายามมา บีบบังคับหรืออะไรก็แล้วแต่หรือพยายามที่จะบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าพูดอย่างนี้นะคุณแม่เดี๋ยวมันจะไม่จบเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาต่อไปเดี๋ยวมันจะแย่สมมุติว่าใช้คำแบบนี้ คุณแม่ก็ไม่อยากมีปัญหาเลยครับ เขามีปัญหากับลูกชาย เพราะว่าลูกเขามีปัญหากับลูกชายใช่ไหมเมื่อคนตายแล้วก็อย่าไปข่มขู่นะครับอย่าไปข่มขู่ผู้ตายนะ เพราะว่าคุณจะติดคุกเอา เพราะว่าพ่อแม่เขาเดือดร้อนสมมติเนี่ยพ่อแม่เขาจะเดือดร้อน ถ้ามันเข้าข่ายข่มขู่คุกคาม แล้วใครจะรู้ว่าจะบอกมีการข่มขู่คุกคามเนี่ยติดคุกแน่นอน นะครับ ทีนี้เราก็เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ก็พูดได้อย่างเดียวนะครับว่าหนึ่ง อย่างที่ว่าครับ บ่าวต้นแล้วก็อันนี้เนี่ยเขาได้ อยู่ตรงข้ามกับฝ่ายที่ ไม่เกรงกลัวต่อบาป นะครับ ดังนั้นผมว่าคำพูดไม่รู้นะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ พาแม่ไปคุยเดี่ยวๆแน่นอนครับถ้าคำไหนที่จะพูดเปรยไปแล้วให้คุณแม่รู้สึกว่า ไม่อยากมีปัญหา ย้ำนะครับผมไม่ได้บอกว่าคุณไปข่มขู่แม่นะ สมมุติว่าคำพูดของคุณพยายามถ่ายทอดให้รู้สึกว่ามันจะมีปัญหา ต้องจบหรือยังไงสมมติเนี่ยคุณแม่ก็ต้องเลือกให้จบแหละครับ คุณแม่ก็ต้องเลือกที่จะจบครับ ถ้าจบก็คือจบนะอย่าไปวุ่นวายกับชีวิต ครอบครัวบ่าวต้นนะครับ อย่าเถอะครับ และคนที่ไปล่าสุดเนี่ย ที่ไปร้องห่มร้องไห้เนี่ยกับไม่อยู่เก็บกระดูก ร้องห่มร้องไห้กับไม่อยู่เก็บกระดูก อย่างที่ช่างตั้มว่าเหมือนมีภารกิจหนึ่ง พอสำเร็จแล้วก็ไป อย่างช่างตั้มว่านะ คุณแม่ไม่รู้หรอกครับว่า มีผู้หญิงคนไหนมาแล้วจะอ้างว่าเป็นคนที่รักของบ่าวต้นแล้วคุณแม่จะรู้ได้ยังไง นี่ ห่วงครับแล้วก็มันมีเรื่องเงินบริจาคมันเรื่องเงินบริจาคอีกแล้ว เรื่องเงินบริจาค อย่างที่ มันมีคนพยายามอ้างเพื่อจะช่วย บ่าวต้นแล้วก็ ให้ทุกคนบริจาคไม่ใช่บริจาค ไปหมายเลข ไม่ใช่บริจาคเท่าที่ฟังเนี่ยเขาไม่ได้เอาหมายเลขบัญชีแม่ไปให้บริจาค แต่มันเหมือนมีคนที่จะให้คนอื่นเอาเงินบริจาคมาหาเขา แล้วก็รวบรวมเงินจาก มาให้บัญชี เอาอีกแล้วเหรอ ทำไมพวกเรา ดีเกินไป แต่ดีแล้วฮะดีเกินไปดีมากก็ดีดีคือดีครับ ก็อย่างที่ ช่างตั้มเรียกว่าช่างตั้มก็โทษตัวเอง ช่างตั้มก็โทษตัวเอง คืออยากบอกว่าไม่ต้องโทษตัวเองหรอกช่างตั้มเอ้ยนะครับน้องนาทีก็ไม่ต้องโทษตัวเอง อาจารย์เสนก็ไม่ต้องโทษตัวเอง นะครับ แอดอิสระก็ไม่ต้องโทษตัวเองนะครับเพราะว่าทุกท่านเป็นคนดีไง ทุกท่านเป็นคนดี เราย่อมคิดดีคิดบวกเพราะเราไม่ใช่ญาติพี่น้องที่จะไปบงกงบงการหรือจะคิดอะไร เราไปทุกคนไปน่ะไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ น้องต้นรับรู้ครับพวกท่านไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ พวกเราไปเพื่อจะทำภารกิจคือส่ง ให้งานมันเรียบร้อยไปด้วยความเมตตาไปด้วยความ รู้สึกว่า รักบ่าวต้น ก็ไปให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ดังนั้น มันมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามมาทำอะไรไม่ใช่ความผิดของใครทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่ความผิดของใครไม่ต้องโทษตัวเองนะครับไม่ต้องโทษตัวเอง ในที่สุดเราก็จะบอก คำท้ายๆว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมครับ ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมคนดีๆเขาก็จะทำกรรมดีแบบหนึ่งเขาจะคิดดีพูดดีทำดี ถ้ามีคนไม่ดีพยายามจะแทรกเข้ามาเขาย่อมไม่ใช่คนคิดดีพูดดีทำดี ดังนั้นการกระทำให้เกิดขึ้นดราม่ามันมีคนพยายามคิดแบบหนึ่ง แล้วพยายามจะมาทำแบบหนึ่งเขาคือคิดแล้วก็ทำแล้วก็ทำมาทำจริง มาทำจริง ดังนั้น สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นบาปกรรมก็จะเป็นบาปกรรมของพวกเขา ถ้าสิ่งต่อมาทำให้คุณแม่ อาจจะหวาดกลัวนะอาจจะไม่อยากมีปัญหาผู้เฒ่าผู้แก่ใครอยากมีปัญหา แต่ ระวังนะครับ ก็ขอให้ญาติพี่น้องร่วมกันดูแลนะครับเพราะว่า นะครับเงินบริจาค ก็ได้บอกยอดไปแล้วอย่าให้ คนนี้อ้างเหตุผลอ้างบ่าวต้นเพื่อจะเข้าไปจัดการอะไรครับ ถ้าไปถึงก็ ไม่ต้องให้เข้าบ้านเลย เมื่อเลิกแล้วก็เลิก ก็เรียกว่า แต่ทำยังไงถ้าเป็นไปตามนั้นไม่ดีแน่ครับสมมุติว่าเขาเอาเบอร์โทรศัพท์ไปนะอันนี้ผมไม่รู้นะ เห็นคุณแม่บอกว่าโทรศัพท์ก็หาย รหัสให้หมด เขาจะขอดูไลน์เขาจะขอดูไลน์ว่าตรงกันไหมเนี่ยนี่คือการอ้างที่มันประหลาดมากครับ คือเอาเป็นว่าขอเข้าไปดูก็ต้องขอรหัส สมมุติว่าเขาไม่แน่ใจว่า มีข้อความอะไรที่เช่นน้องนาทีหรือใครเขา บอกว่ามีอะไรอยู่ในนั้นก็เลยเป็นการดึงดูดให้คนพวกนั้นต้องมาหาคุณแม่ มันเหมือนเขาไม่แน่ใจว่ามันมีข้อความอะไรอยู่กับบ่าวต้นในเครื่องบ่าวต้น แล้ว น้องนาทีและ หลายคนก็บอกว่ามันมีอะไรเด็ดๆจะเปิดเผยสมมุติว่าคนเหล่านั้นเขากลัวเขาก็เลยเริ่มวางแผนซ้อนแผนเข้ามา เพื่อจะขอเข้าไปในคอมเครื่องมือถือได้ และเขาก็มาจริงๆแล้วเขาก็ทำสำเร็จ เราก็ไม่รู้ว่าในไลน์เนี่ยมีข้อมูลอะไรไหมเราไม่รู้แต่ว่าเขาสามารถทำสำเร็จ เขาทำสำเร็จ ถ้าเขาทำสำเร็จแล้วเอาเป็นว่า มันผ่านไปแล้วเนี่ยถ้าได้อะไรไปแล้วสำเร็จไปแล้วคิดว่าสามารถปิดจ็อบได้แล้ว ขออย่างเดียวครับอย่ามาวุ่นวาย กับครอบครัวบ่าวต้นได้ไหม ถ้าคุณได้อะไรไปตามใจแล้วรู้แล้วว่ามีอะไรไม่มีอะไรคุณอย่ามาวุ่นวายกับครอบครัวบ่าวต้นได้ไหม สงสารพ่อแม่บ่าวต้นเถอะ ถ้าคุณไม่สงสารคนตายก็สงสารพ่อแม่บ่าวต้นเถอะ ขอร้องเถอะ